สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาท่านผู้ชมมาชมบ้านในโครงการปิยวรารมย์สามค่ะ ซึ่งอยู่บนตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่นะคะ ที่ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ ร้านซักผ้า ร้านอาหารต่างๆค่ะ เรียกว่าแค่ภายในโครงการก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายเลยค่ะ รอบๆโครงการนะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ทั้งห้างสรรพสินค้า อย่างแมคโครบางบัวทอง เซ็นทรัลเวสเกต บิ๊กซีเอ็กตร้าบางใหญ่ค่ะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ บนถนนบางกรวยไทรน้อย และอยู่ไม่ไกลจากถนนกาญจนาภิเษกค่ะ โครงการนี้ยังอยู่ใกล้โรงเรียนด้วยนะคะ ทั้งโรงเรียนกสิณธรและโรงเรียนมารีวิทยาค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ค่ะ ตอนนี้มิวอยากให้ทุกท่านได้ตามมิวไปชมตัวบ้านแล้วนะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ เจ็ดทับหนึ่งสามสามเจ็ด ค่ะ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด สิบหก ตารางวานะคะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านที่เป็นลานจอดรถในร่มค่ะ ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ที่ท่านสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามความชอบเลยค่ะ ด้านหนึ่งจะวางชั้นวางทีวี ตู้โชว์ต่างๆ อีกด้านหนึ่งก็สามารถวางเป็นโซฟา หรือว่าจะเป็นโซฟาตัว L ขนาดใหญ่ได้ค่ะเดินลึกเข้ามาด้านในของตัวบ้านจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ท่านสามารถใช้ตู้โชว์ตู้เก็บของกั้นพื้นที่ระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้านได้นะคะ ด้านหลังตรงนี้ท่านสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ หก ที่นั่งได้ค่ะ และเดินลึกเข้ามาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านจะเป็นห้องครัวที่มีการต่อเติมไว้ค่ะ มีการ built-in ไว้บางส่วนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วน top ซิงค์ล้างจาน และชั้นสำหรับวางเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ครัวต่างๆค่ะ ที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ ตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ ที่ชั้นสองมีสองห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆค่ะ และก็มีพื้นที่เหลือนะคะที่ท่านสามารถวางชั้นวางทีวี ตู้โชว์ จะวางตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะวางโต๊ะเครื่องแป้งก็ยังได้ค่ะ ภายในห้องนี้นะคะ มีประตูที่สามารถเปิดไปใช้ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันบริเวณชั้นสองได้ค่ะและถ้าเกิดเดินลึกเข้าไปนะคะ บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน จะมีประตูบานสไลด์ค่ะ ที่สามารถเปิดออกไปยังพื้นที่ระเบียงหน้าบ้านได้ ซึ่งระเบียงหน้าบ้านก็กว้างเช่นเดียวกันค่ะ ห้องนอนที่สองจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุตครึ่งได้ค่ะ จะได้มีพื้นที่เหลือสำหรับวางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ที่ห้องนอนนี้มีประตูค่ะที่สามารถเปิดออกไปพื้นที่ระเบียงบริเวณด้านหลังบ้านค่ะ สามารถชมวิวสวยๆ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติได้เลยนะคะ ที่ชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านปิยวรารมย์ เริ่มต้นที่หน้าแมคโครบางบัวทอง ขับตรงไป สามจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าถนนโครงการบ้านสุเหร่ากลาง ขับต่อไปอีก หนึ่งจุดหก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา เข้าถนนบ้านกล้วยไทรน้อย ตรงไปอีก สามจุดสาม กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมกับบ้านหลังนี้ ถ้าท่านไหนที่สนใจค่ะ อยากจะเข้ามาดูสถานที่จริง สามารถติดต่อทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมให้บริการที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะและนอกจากโครงการนี้แล้วเราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการรอทุกๆท่านอยู่นะคะ อี พี หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ